พี่ ผมกลับมาจะถึง ตัวศาลาผมเจอใครไม่รู้ตรง นั่นคนทุกคนเจอไหม มันกำลังทำอะไรสักอย่างทุกคนเจอไหม จีวรพระเนี่ยว่ะ เฮ้ยมัน ทุกคนเจอไหม เจอไหมพี่ มันทำอะไรวะ มันทำอะไรจีวรพระสักอย่างทุกคนเจอไหม สวัสดีครับพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมเองก็ อยู่ที่บริเวณจุดของที่เป็นวัดร้างละ ซึ่งมาหา ดูพวกสิ่งแปลกปลอมนะ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ผม หลบฝนอยู่เพราะว่าฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะ จนเช้านี้ก็ยังตกแต่ว่าตกเป็นบางช่วงนะ ตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกแบบติดต่อกันแบบไม่ห่างกันไปทุกคนนะไม่ห่างกันเลย ตอนนี้ผมก็เปียกไปหน่อยละเลยวิ่งมาเข้าศาลานี้ก่อน หลบฝนทุกคนนะ แล้วก็ทุกคนจะได้ยินเสียงน้ำอ่ะดังมากๆทุกคนตอนนี้น้ำเสียงดังเพราะว่า อย่างที่บอกครับ ที่นี่มัน ป่าดิบชื้นนะทุกคนนะมันป่า ความแรงกดอากาศมันก็เยอะทุกคนนะ ความชื้นต่างๆซึ่งตอนนี้ผมก็ ยังไม่เจอหรือว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆทุกคนนะนี่ฝนเริ่มซาแล้ว เราจะลองเดินไปข้างนอกดู น้ำเสียงดังมากๆทุกคนตอนนี้ ทุกคนน้ำก็ ขุ่นแล้วก็ สูงกว่า เมื่อก่อนนะทุกคนนี่ ผมรู้สึกว่าจะมีหมอกลอยมา จางๆทุกคนนะมีหมอกลอยมา เป็นหมอกธรรมชาติหมอกจากป่าทุกคนนะ ไอหมอกที่เกิดจากฝนตก ผมเจอมันเป็นลิปสติกใครไม่รู้ทุกคนนะ ตกอยู่ที่นี่นะ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่า ฝนจะมาแล้วทุกคนนะ สังเกตที่บนท้องฟ้าไอ้บน ยอดไม้จะมีหมอกขาวๆใช่ไหม ลอยอยู่ทั่วท้องฟ้าเลยทุกคนนะทั่วป่าเลย เป็นหมอกขาวๆลอยอยู่ทั่วป่าเลยทุกคน โอเค ที่คนไหนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะผมจะไปเดินดูรอบๆวัดร้างนี้ดูว่าจะเจออะไรผิดปกติหรือเปล่าทุกคนนะ Let's go คนดูทุกอย่างจะเขียวเข้มมากนี่ทุกคนนะ มีความเขียวขจีนะทุกคนดูสังเกต นี่เป็นวัดร้างที่ น่าเสียดายมากทุกคนนะไม่น่าเป็นวัดร้างเลยทุกคน เพราะว่า ต้นไม้ธรรมชาติต่างๆร่มรื่นมากๆทุกคนนะ ร่มรื่นจริงๆแล้วก็ มัน สื่อถึงความธรรมชาติที่แท้จริงทุกคนนะ วัดร้างอยู่ท่ามกลางป่าแบบนี้ เสียดายที่ ต้องกลายเป็นที่รกร้างแบบนี้ทุกคนนะ ถ้าสมมุติมันยังมีแบบอะไรว่าไงนะ มีการใช้งานอยู่หรือว่ามี การมาบูรณะให้มันดีขึ้นอ่ะ มันจะเป็นสถานที่ที่ไว้ปฏิบัติธรรมได้ดีมากๆเลยทุกคน แต่พอมันมาเป็นที่รกร้างแบบนี้แล้ว มันก็จะมีพวก คิดไม่ดีนะมาทำสิ่งไม่ดีที่นี่ ต้นไม้ต่างต้นใหญ่ เจริญงอกงามมากๆทุกคน ดูดิ แล้วต้นจามจุรีเยอะมากๆเลยพี่ ต้นจามจุรีโคตรเยอะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ ฟ้ามืดครึ้มมากๆทุกคน ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอ สิ่งผิดกับปกติอะไรนะ จะเดินสำรวจไปเรื่อยๆทุกคนนะก็พาพี่ๆมาเป็นเพื่อนกัน บางทีถ้าเดินคนเดียวไม่พูดอะไรกับมันก็จะเอาดูเปลี่ยวๆนะ แต่พอได้พูดได้คุย ถึงจะ เป็นกล้องวิดีโอก็ตามนะมันทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้นหน่อย รู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวไง แล้วผมก็ ไม่ได้ไปเยี่ยมหาคุณตาคุณยายที่หมู่บ้านสายหมอก นานมากๆแล้วนะเพราะว่า มันได้เกิดเหตุการณ์ไอ้นาง จันนางดวงฤดีก่อปัญหานะ ผมก็ไม่อยาก เข้าไปรบกวนหรือวุ่นวายคุณตาคุณยายเลยนะ รู้สึกเกรงใจเขามากเลยพี่ เหมือนเราเอาภาระไปให้เขาแล้วก็ทำเขาเดือดร้อนอีก ท่อน้ำที่เมื่อก่อนเคยใช้งานอยู่ทุกคนนะ ตอนนี้ก็น่าจะโดนตัดขาดไปแล้ว ไม่น่ามีน้ำไหลผ่านทุกคนนะ ทุกคนบอกตรงทุกคนที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆนะ ต้นไม้ต่างๆคือแบบเจริญงอกงามสุดๆเลยนะ ถ้าผมกลับบ้านไปนี่อย่างแรกที่ต้องทำคืออาบน้ำสระผมนะทุกคน ตอนเนี้ยหัวผมเปียกซกเลยทุกคนเจอไหม ถ้าไม่อาบน้ำสระผมนี้อาจจะเป็นหวัดหรือไม่สบายเป็นไข้ได้เลยนะทุกคน เดินไปเรื่อยทุกคนนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ในป่าซะมากกว่านะ ไม่เหมือนกับวัดร้างเลยสถานการณ์ตอนนี้ มันเดินอยู่ท่ามกลางป่าซะมากกว่า ทุกคนดูพวกต้นไม้ต่างๆมันกันปลูกจัดเรียงสวยงามมากพี่ใช่ไหม เป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดนะ หมอกลอยมาเยอะมากทุกคน สวยมากทุกคน ต้นไม้ต่างๆอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้ามีแบบสร้างห้างไว้จะสวยมากๆทุกคนนะชมวิวด้านบน ร่มรื่นดีมากเลยนะ ฝนตกอีกแล้วทุกคนนะฝนยังตกเรื่อยๆเลยทุกคน ผมกลับไปที่ศาลาก่อนเพราะว่า ตอนนี้ผมเปียกฝนจนจะท่วมตัวหมดแล้วพี่ๆ ถ้ายังไงถ้าไม่เจออะไรหรือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็กลับเลยแล้วก็คลิปนี้ก็ไม่ขอลงเหมือนกันถ้าไม่เจออะไรหรือว่าไม่มีสิ่งผิดปกติอะไร นะเพราะว่าก็ไม่มีอะไรให้น่าสนใจหรือว่าน่าดูยังไงเลยทุกคนนะ กลับไปที่ศาลาก่อน หลบฝนก่อนทุกคน ตกแรงเรื่อยๆทุกคน โอ้ ตกแรงแล้วทุกคน มาขาวเลยทุกคนฝนนะ โอ้ เสียงนกร้อง แปลกๆได้ยินเสียงไหมเนี่ย เริ่มมีเสียงนกร้องตอนนี้ตอนแรกยังเงียบกริบนะนี่ ได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคน ได้ยินไหม เหมือนร้องเตือนอะไรผมสักอย่างหนึ่ง ไปดีกว่าทุกคน ไปที่ศาลาดีกว่า พี่ ผมกลับมาจะถึงตัวศาลา ผมเจอใครไม่รู้ตรงนั่นบนทุกคนเจอไหม มันกำลังทำอะไรสักอย่างทุกคนเจอไหม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครวะ สู้ดีเปล่าวะ เฮ้ย จีวรพระเนี่ยว่ะ เฮ้ย มัน ทุกคนเจอไหม เจอไหมพี่ มันทำอะไรวะ มันทำอะไรจีวรพระสักอย่างใช่ไหม เตรียมของก่อน เตรียมของก่อน ผมจับอะไรให้ได้ทุกคน เตรียมแก้วคนเหล็กกับพวกเบี้ยแก้ก่อน มาผมพร้อมแล้ว เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย หยุด อะไรวะ เฮ้ย หยุด นี่เลย เจ้าคนเหล็กกูเป็นไง ฮะ ฮะ เฮ้ย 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 ทุกคน มีคนมาช่วยมัน เฮ้ย ปล่อยกู ปล่อยกู เฮ้ย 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 มีคนมาช่วยมันทุกคน มีคนมาช่วยมัน เฮ้ย ทุกคน พี่ มีลูกน้องมันมาช่วยมันทุกคน มาข้างหลังผม มาจับตัวผม แล้วมันก็ผลักผมล้ม แล้วมันก็วิ่งไปทั้งคู่เลยทุกคน มันไปทางนี้ทุกคน มันไปทางนี้ โอ้ ฝนก็ตกพี่ มีลูกน้องมาช่วยมันทุกคน ผมตั้งตัวไม่ทันนะ มันจับอยู่ข้างหลังผม มันจับผมแล้วก็มันล็อกผม แล้วก็ผลักผมลง ล้มกับพื้น แล้วมันก็หนีนะ มันรู้ว่าผมมีอะไรดี มันไม่กล้าจับตัวผมนานนะ มันแสบร้อนนะทุกคน มันแสบร้อนร่างกาย มันไม่กล้าจับตัวผมนานทุกคน ไปไหนวะ มันอยู่นี่จริงๆพี่ มันวนเวียนแถวนี้แหละ มันวนเวียนแล้วมันหาที่หลบ มันหาที่ซ่อน แล้วก็มันลอบทำร้ายคน แล้วผมไม่รู้มันเอาจีวรพระไปทำไมเมื่อกี้ ติดตัวมันไปแล้วทุกคน มันเอาจีวรพระไป มันมาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างบอกทุกคน ผมกระเป๋าไม่ดีกระเป๋าผมไม่หายนะ มันหนีไปเร็วมากทุกคน ผมรู้เลยว่ามันมีลูกน้องมันช่วยมันไว้ที่นี่ทุกคน ลูกน้องมันช่วยมันไว้พี่ โหดีนะผมมีของดีติดตัวไม่งั้นผมแย่แน่พี่ ถ้าผมไม่มีของดีติดตัวผมว่าผมแย่แน่พี่บอกเลย ดีมีแก้วขนเหล็กมีเหล็กไหลเจ็ดสีแล้วก็อะไรวะเนี่ย แล้วผมก็มีเบี้ยแก้พกติดตัวมาสามอย่างเลยนะแต่ผมไม่โชว์เพราะพี่ FC บอกว่าไม่อยากให้โชว์ของดีแบบนี้นะผมเลยไม่โชว์ทุกคน โอเค รอดูมันแล้วมันจะโผล่มาอีกปะ ดีโชคดีของผมก็โชคร้ายของมันที่เจอผมนะบอกเลย ไป